แล้วเอ่อในเรื่องของการที่จะเอาความเป็นสากลเข้ามาใส่ในช่วงยุคนั้นไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือว่าในเรื่องของการนำละครเข้ามาเล่นกับโนราตอนนั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนที่เอาสากลเข้ามาแกก็
มีไข่เจียวอยู่สงสารคณะตะลุง
หลังจาก หนังตะลุงแกร่วมกับหนังตะลุง แกเป็นคนหาหนังตะลุงไปคณะหนึ่ง จ้างเขาหนังศิลปิน พร้อมน้อย พร้อมน้อยเนี่ยแกก็จ้าง คืนละ เดือนละ สี่พันกว่า ไม่ใช่คืนนะเดือน แกหุงข้าวหุงหาหาหาให้กินเอง ทีหลังพอได้กำไรเยอะแกก็ให้ ให้อีก ให้หนังพร้อมให้เฉยๆแกบอกว่า ให้ ให้พร้อมบ้างเพราะว่า แกดังมากแล้วแกแก
นำเสื้อผ้าชุดสูทสากลเข้ามาใส่ โนราคณะอื่นๆมีความรู้สึกยังไงบ้างคะมีความเห็นต่อการแสดงที่ที่พ่อนำสิ่งเหล่านี้เข้ามาสู่วงการโนรายังไงบ้าง
กาก็ต้องเห็นที่ลูกไอ้นี่คือคล้ายๆว่าเรามามาเปลี่ยนยุคไอ้สมัยก่อนเขาเล่นแต่แกโบราณใช่ไหมซึ่งพอสมัยเรานี่เราก็ต้องมาเล่นเป็นนิยาย
อืม
ค่ะเป็นนิยายซึ่งเราต้องต้องจัดต้องดัดแปลงนะรู้นั้น
อืม
ต้องดัดแปลงคือคล้ายๆว่าคนจนขายแตงไปย่างคนรวยขายแตงไปย่าง
อืม
แต่ก็ไม่ได้ถือว่าผิดธรรมเนียมของของโนราใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิดเพียงแต่ว่าเราจะเปลี่ยนเป็นตัวแสดง
อืม อืม
ไอ้ตีเรโดรานู้นนั่นก็เก่าแต่ว่ากรอน
นั่นแหละ
นั่นไอ้ก็ว่ากรอนก็ไม่เล่นนิยาย
อืม อืม
ซึ่งพอมาพวกเราถ้าตายว่ากรอนปนั้น <laughs> หากินกันไม่ได้
อืม
ซึ่งก็ตกลงเราเปลี่ยนเป็นนิยายนิยายเราก็ต้องเอาตามตามยุคตามสมัยมั้ง
อืม
อืม
ค่ะ
บ้านแกก็คิดว่าเออเป็นโนราตะลุง ถึงโนราอื่นไปเห็นเห็นก็กระเตง
อ่าพอเห็นก็กลายว่าทำตามแก
นั่นแหละ
ทำตามแก
ที่บอก